สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้มาหาแม่ครัวปู่ 40 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มารับชมแนวทางต่องวดพ่อภูเวียงนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ ตอนนี้แม่ครัวเพิ่นกำลังเขียนรายชื่อเปิดดวงอยู่นะคะคุณผู้ชม
แม่ครัวเพิ่นกำลังเขียนก็มี
ค่ะ บ่าวเฒ่าเพิ่นก็จะมาเปิดดวงให้เอฟซีคือกันนะคะคุณผู้ชม
เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวของแม่สินบ่าวเฒ่าจะ นี่เด้อครับเด้อ ของเอฟซีแม่สินเพิ่นนะครับผม ถึงปู่สุขูสุคนล่ะพี่น้องนะครับ ผู้ใดฝากนำแม่สินก็ถึงปู่ทุกท่านครับ ถึงปู่ทุกคนนี่รายชื่อของแม่สินก็หลายแน่ ผู้ใดบ่ทันก็จะเป็นรอบหน้า แม่สินเพิ่นว่าก็ยังมีโทรมาหาเพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นก็เขียนให้อีกนะครับ ถึงปู่ทุกคนเด้อ
รายชื่อสองหน้ากระดาษเลยตัวนี้
แต่มื้อเลขออกคุณแม่เว้ย
โอ้
รอบเมื่อกี้นี่เพิ่นก็จะฝากอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอารายชื่อมา เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวมารอบหลังจั่งจะฝาก
ผู้ใดอยากเปิดดวงก็โทรมาหาแม่สินได้นะคะ เบอร์โทรตัวไหนแม่สิน
เนี่ยล่ะ ลืมละบัด
ลืมฮอดเบอร์โทรเจ้าของ
จดกัน
098
098
568
568
1108
1108 เบอร์โทรแม่สินนะคะ
เอาเบอร์แม่ทิ เบอร์โทรแม่สิน ผู้ใดอยากเปิดดวง 098
568
568
1108
1108 ท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
ส่งรายชื่อทางแม่สินได้เลยนะครับ โทรหาแม่สินได้เลยครับผม
อันนี้รายชื่อผู้ออกโรงครัวนำเด้อนี่เด้อ
ครับ อันนี้รายชื่อ
สามคน มีสามคน
อันนี้ผู้ใดอยากจะนะครับผม เพิ่นสร้างโรงครัวนะครับ บ่มีครัว ครัวอยู่ข้างนี่พี่น้องก็โทรหาแม่สินนี่แหละ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญสร้างโรงครัว 098
568
568
1108
1108 นะครับ โรงครัว เพิ่นจะเฮ็ดไปด้านหลัง ท่านผู้ชม เฮ็ดด้านหลัง เพราะว่าครัวอยู่ข้างนี้
พ่อบ่ล่ะ หมูเงิน
เอา
บ่ทันได้เข้าจัง
บัดนี้ค่ะผู้ชม แม่สินเพิ่นก็จดรายชื่อแล้วแล้ว สวัสดีค่ะแม่สิน
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมูเอฟซีทุกคน
ค่ะ
เป็นจังใดน้อ
มาหาแม่สินสองสามมื้อแล้ว แม่สินเพิ่นก็ยากนะคะ
ยาก ยาก ยาก
ยากนำงาน ขอโทษขออภัย เพิ่นว่า มื้อนี้คือเป็นสีเหลี่ยมๆเนาะคุณแม่ คือเป็นสีสวยๆเหลี่ยมๆ
เอ้ย คือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
พ่อภูเวียง เพิ่นส่งมาให้แล้วติแม่สิน
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าจังได เอา หันมาว่าเอฟซีเพิ่นฟังแหน่ ว่าเพิ่นว่าจังได งวดนี้มั่นใจบ่
เพิ่นก็ว่ามั่นใจ พ่อมั่นใจ งวดนี้พ่อขอโทษขออภัย เพิ่นก็เว้าอยู่
แต่ว่าก็เกือบแตกเนาะ
ก็เกือบแตก ก็ขอให้พ่อขอแก้ตัวแหน่บ่ เพิ่นน่ะว่าเนาะ
ครับผม
เออ เอา บ่เป็นหยัง ก็ต่างคนก็ต่าง ธรรมดาล่ะ มันก็มีผิดพลาดเนาะ
งวดที่แล้วนี่เนาะ ท่านผู้ชม 196 นะครับ โอ้ พลาดบ่มีหา นะครับท่านผู้ชม ไม่มี 5 นะครับ แต่ว่า 10 ล่างพ่อเพิ่นแม่นเด้ครับผม 10 ล่าง 5 6 7 2 นะครับ มา 6 ของพ่อเพิ่นอยู่ครับผม แต่ว่าหน่วยล่างบ่เข้านะครับ สำหรับพ่อภูเวียงนะครับ สามตัวบนก็เกือบแตก 196 นะครับ 10 ล่างเห็นปะครับ 10 ล่างก็แม่น เอา เพิ่นส่งมาให้แล้ว
หาอยู่ วางใด ล่าง โอ้ ตัวรอง
พอแล้ว
แม่น
<laughs> เพิ่นหาเบิ่งในไลน์ที่พ่อส่งให้อยู่ท่านผู้ชม
สองตัวบนเพิ่นให้มา เพิ่นวิ่งอิหยังวะ
แต่เดี๋ยวผมเบิ่งให้
ทั้งเทิงเด้อ นี่
เลขวิ่งนะครับ วิ่งบน 3 4 6 บ่เพิ่นว่า 3 4 6 นะครับ สองตัว 14 34 36 38 นะครับ 30 32 54 74 94 นะครับ เพิ่นให้ลงเต็มนี่เล่นบ่
เพิ่นตัดให้เฮาอยู่เด้
เพิ่นตัดให้บ่
นี่บ่ ชุดตัดเบิ่ง
ชุดตัดเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เห็นแล้วนะครับ ชุดที่พ่อเพิ่นส่งมาให้ก็จะเป็นเต็มชุดก็จะหลาย เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะแยกให้นะครับ
เพิ่นขอแก้ตัว
เป็นบนเป็นล่างพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับผม
เอาบ่าวเฒ่ากำลังเขียนให้
วิ่งบน
แต่ว่า
ค่ะ
มันสิชนกันกับเลข
3 4
หลวงพี่บ่ว่า
6 ชนอยู่เด้ ของหลวงพี่ก็มีทั้ง 3 มีทั้ง 4 เขาให้เน้น 3 4 9 ของพ่อเพิ่นสองตัว
เลขของหลวงพี่ก็คักอยู่เด้
สาม
นี่เด้บนวิ่งตัวนี้บ่
เอาสามตัว สามตัวพ่อเพิ่นเด่นคือ
วิ่งบน 2 3 4 6
2 3 6
สามตัว
2 3 8
ของเฮาก็
2 3 8
ของเฮาก็ 4 5 6 เนาะ
4 3 4
4 3 4 สามตัว
4 3 6
2 3 6 2 3 8 4 3 4 4 3 6 ชุดสามตัว
ตัวรองชุดรองพ่อก็มีนะ
เฮาเอาตัวเด่น
414 450 296 อันนี้เด่นและรอง 414
414
450
450 เป็นชุดรอง
แล้วก็ 296
296
เพราะว่านะครับ สองตัว สองตัวของพ่อเพิ่นมี
36
14 34 36 38 ตัวเน้น ตัวรองคือรอง 50 78 96
นี่
อันนี้ตัวเด่น
ชุดเด่น
ชุดสามตัวเด่น
อันนี้ชุดรอง
อันนี้ชุดสามตัวรอง สามตัวรอง 414
อันนี้ชุดเด่น
450 296
อันนี้ชุดรอง
แล้วก็สองตัว 14 34 36 38 เป็นตัวเด่นนะคะ 50 70 96 เป็นตัวรอง สิบ่เข้าตัวรองบ่เนาะแม่สิน
<laughs>
50 นี่แม่
เอาเดินเข้าตีกับอันบ่าว ค่ะ ความฝันบ่าวเฒ่าอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
สูตรล่าง
ตรงกันเลย
เด่นล่าง ก็จะเขียนมาตามสูตรกระไรนะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นคัดชุดเด่นชุดรองมาให้ นี่ครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับ พ่อภูเวียงนะครับ วิ่งบนนะครับ 3 4 6 สามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดสามตัวนี้ชุดเด่นนะครับ 236 238 434 436 ชุดเด่น ชุดรอง 414 450 296 นะครับ เพราะว่าฐานในชุดของพ่อเพิ่นก็จะมี 496 นำนะครับ มี 250 นำ อันนี้ตัดออกมาตามที่พ่อเพิ่นให้มานะครับ จับชุดเด่นสองตัว 14 34 36 38 นะครับ ชุดรอง 50 78 96 นะครับ ชุดเด่นรองนะครับ เขียนตามพ่อเพิ่นนี่ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ชุดเด่น 36 34 38 ชุดรอง 50 78 96 นะครับ แต่ว่าเต็มชุดพ่อเพิ่นจะมี 30 32 54 74 94 94 ก็มีที่พี่น้องสองตัวนี่นะครับ แต่ว่าชุดรองตัวนี้พ่อมันมี 96 นะครับ เอานะครับ ผู้ใดมักชุดล่างนะครับ หลัก 10 พ่อเพิ่นก็แม่นเด้อครับ ถ้าจับเต็มชุดจับเอาครับ หลัก 10 ล่าง 6 7 8 3 หน่วยล่าง 8 9 0 2 7 งวดที่ผ่านมาหลัก 10 มา 6 อยู่ครับ ของพ่อภูเวียง อันนี้ชุดเก่านะครับท่านผู้ชม นี่คือชุดเก่านะครับ ล่างนะครับ วิ่ง 7 กับ 8 นะครับท่านผู้ชมนะครับ 62 72 80 38 นะครับ ชุดล่าง ชุดล่างของพ่อเพิ่น อันนี้ชุดเต็ม ชุดเต็มชุดบนของพ่อเพิ่นนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีหลายสูตรนะครับ ชุดล่างครับ เห็นชัดป่ะพี่น้องครับ ของเก่าของใหม่นะครับ ชุดเก่าชุดใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ บนเน้น 14 34 36 38 ได้ครับผม ชุดล่าง 62 72 80 38 เน้นที่ 62 กับ 38 นะครับ วิ่งล่าง 7 กับ 8 ผู้ใดมักกระจับตามหลัก 10 หลักหน่วยพ่อเพิ่นใส่เลยครับ หลัก 10 หลักหน่วยล่างนะครับผม นี่คือชุดบน สามตัวนี่ติดไว้เลย งวดที่ผ่านมาเกือบแตกนะครับ สามตัว 196 นะครับผม วิ่งบน 0 9 1 ก็มาทั้ง 1 มาทั้ง 9 นะครับ วิ่งบน นะครับ เอา น้องแม่สิน
แม่น
พ่อคุณนางงวดนี้อะ แก้
เพิ่นขอจะขอแก้ตัว
เออ แต่ว่าก็แม่นของเพิ่นอยู่เด้ล่ะครับ
แม่น
เลขเด่นเนาะ
แม่น คันเพิ่นมีห้านี่คือแตกสามตัว
แม่น เลย คันเพิ่นมีห้าแตกสามตัวเลยท่านผู้ชม
แม่น
นี่ครับ เลขวิ่งเพิ่นนี่ไหม เลขวิ่งเพิ่นเนี่ย เพิ่นให้เด่นมา 091 นะครับ
แม่น
งวดนี้ 10 บนบ่าวเฒ่าคือหาบ่เห็นของ 10 บนเพิ่นบ่เนี่ย
เพิ่นบ่ทันได้ส่งมาให้ เฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวแต่เหลือหาบ่พอนะครับ วิ่งบนเพิ่นให้แต่วิ่งบน 3 4 6 มา
ขอเพิ่นอยู่ดีว่าเอาสูตรที่หนึ่งมาให้แน่พ่อเพราะว่าสูตร
เออ แต่ว่าสูตรเพิ่นก็จะมีหลายของพ่อเนาะครับเนาะ แต่ว่าเอาจากกรุงเทพฯเข้ามาไปกรุงเทพฯเข้าเลขวิ่งตัวเดียวงวดที่แล้วหลุดอยู่เนาะ
เอ้า เพิ่นส่งเข้าไป
เพิ่นทันได้ส่งมาให้เด้ งวดนี้เป็นเงียบๆ
เอ้า มื้อวานนี่คุยกันอยู่ดิ
นั่นว่าแต่ว่าทันได้ส่งให้
มันส่งก็บ่ส่งเนาะ บาดนี้เนาะ
ยัง จาก กทม. ยังทันได้ส่งครับผม
เนาะ
แต่งวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นหลุดอยู่
หลุดอยู่
หลุด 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 ห้างวดนี้เพิ่นแม่นเนาะ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่น
ว่าได้มาแล้วดิ แต่ว่าก็ลืมเหรอ เอาเป็นมื้อใหม่ซะเนาะ
ว่าเป็นหยัง
ได้คุยกันอยู่ แต่ว่าได้คุยกันมื้อละเทื่อ ห้าเทื่อก็บ่ได้คุยกัน เพราะว่าหม่องจัดงานนั่นมันบ่มีคลื่น
มันมีคลื่น
แม่น รับไผก็บ่ได้ ปิดไว้เลยโทรศัพท์
อยู่พุ่นมันเป็น เพิ่นอยู่บ้านไหนก่อน
อยู่บ้านน้อยนี่แหม
ทางขึ้นมาแม่นบ่แม่
ทางขึ้นมานี่บ่ อยู่ติดกันนี่บ่ ทางขึ้นมานี่บ่
เออ บ้านน้อยใกล้ๆ เฮานี่แหม
ใกล้ๆ กันนี่
อันอยู่อันวัด ใกล้ๆ วัดป่าน่ะแม่นบ่
เออ
โอ้
ออกจากบ้านเฮานี่ก็แม่น
เอา เพิ่นมีลูกชาย
ลานมัน
มีลูกเดียว
ผู้นั้น อันนี้ผู้น้อยหัวตะออกกันบ่
ผู้น้อยหัวตะออกกับแฟนคนใหม่
เอาแฟน เอาแฟน พ่อภูเวียง นี่ครับ พี่น้อง ชุดบนสามตัวนี้ติดไว้เลยครับ
แม่น
นะครับ แล้วก็สองตัวชุดเด่นชุดรองนะพี่น้องเด้อ นะครับ
คือมันใกล้เคียงของเอฟซีก็จับใส่ลอง
อันนี้ชุดล่าง 10 ล่างหน่วยล่าง ผู้ใดมักในนี่จับใส่ในนี่ได้เลยท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ โอ้ คือบ่มีติดเลขบ่าวเฒ่าเนาะ มีอยู่ 50
นี่เด้ 50 เด้
เออ แต่ว่าบ่ติดไอ้เลข
ปานนี้
นั่นเพิ่นเด้
ของหลวงพี่ก็ติดตัวนี้กับตัวนี้
ติดเด่นของเพิ่นคือติด 3 กับ 4 นี่พี่น้อง 3 กับ 4 กับ 6 นะครับ
แม่น
แต่ว่าชุดนี้บ่ติด แต่ว่าพอติดตัวรองมาคือมี 5 มี 7 มี 8 มาอยู่ อันนี้ชุดล่าง
แม่น
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ พ่อภูเวียง เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับผม
แม่น
ขอบคุณแม่สินละกะ
ค่ะ
ฝากขอบคุณพ่อภูเวียงนำเนาะ
ค่ะ
เอาพ่อขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ
ค่ะ
นะครับ ให้สามตัวแตก พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ